สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันนี้ชีวิตชิวๆค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องกุหลาบที่มีอยู่ในสวน คุยเรื่องกุหลาบพวงค่ะ พี่มีอยู่หลายต้นเลย กุหลาบพวงเนี่ยเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ พี่มีอยู่ประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์ค่ะ เราต้องทำความรู้จักกุหลาบพวงกันสักหน่อยดีกว่าว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ กุหลาบพวงในสวนของพี่ ในความหมายของพี่นะคะ พี่ ให้คำจำกัดความว่าเป็นกุหลาบพุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ แล้วก็จะมีดอกเล็กๆ ตะมุตะมิ น่ารัก ออกดอกเป็นพวงค่ะ ออกดอกบ่อย และมักจะออกดอกก็จะบานพร้อมๆกัน กุหลาบพวงเนี่ยเป็นกุหลาบที่ดูแลง่าย ก็จะเหมาะนะคะที่จะใช้ตกแต่งในสวนให้ดูมีสีสันสดใสค่ะ นอกจากนี้ ก็ยังสามารถที่จะปลูกไว้ในกระถาง เพื่อใช้ตกแต่งบ้าน กุหลาบพวงต้นที่จะขอแนะนำที่บ้านนะคะ ต้นนี้ค่ะ ดอกเขาจะเล็กๆ แล้วก็ออกเนี่ยลักษณะเป็น พวงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ mimi eden เป็นต้นที่ ไม่ถึงกับ ใหญ่นะ เป็นพุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ พี่ปลูกไว้ในกระถาง ออกดอกบ่อยมาก สีก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนด้านนอกของดอกเนี่ยจะเป็นสีขาวค่ะ ออกดอกบ่อยมากๆ แล้วเวลาออกเขาก็จะออกมาแบบนี้ ดูลักษณะนะคะ เป็นช่อแบบนี้ แล้วก็เป็น เหมือนกับ พวงมีหลายๆดอก นะ แต่ความเข้าใจคำว่าพวงหลายๆคนอาจจะคิดว่าเหมือนพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาออกแบบเนี้ยเนี่ยดูนะคะ ดูแล้วเหมือน ดอกไม้กระดาษเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ mimi eden ค่ะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบพวงเหมือนกันนะคะ ดูสีสวย Aoi ค่ะ นี่ลักษณะการออกดอกจะมาแบบเดียวกันเลย อันนี้มีสี่ดอกนะคะ ต้นก็เป็นทรงพุ่มขนาดเล็กถึงกลางค่ะ ทรงพุ่มของกุหลาบพวงเนี่ยจะ คล้ายๆกันแหละ เป็นทรงแบบเล็กถึงกลางนะคะ ใบก็จะห่างๆหน่อย ถ้าปลูกต้นเดียวก็อาจจะดูหลวมๆ โป่งๆ แต่อันนี้พี่ปลูกสองต้นมันก็เลยดูหนาแล้วก็ทึบขึ้นนะคะ แนะนำไปหลายครั้งแล้วล่ะสำหรับ Aoi ทนแดดนะคะ ทรงพุ่มเหมือนกันกับ mimi eden แล้วก็ Solar คือเป็นทรงพุ่ม ขนาดเล็กถึงกลางนะคะเขาทนแดดนะ ต้นเนี้ยเป็นกุหลาบที่อึดทน เป็นสายพันธุ์ญึ่ปุ่นนะคะ สวยค่ะ ดอกได้ใจอยู่สีนะคะ หลายๆคนแบบ ชอบ Aoi นะคะ นึกเห็น Aoi ก็จะนึกถึงสาวญี่ปุ่นตัวเล็กๆขาวๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่คือ Aoi ค่ะ กุหลาบพวงต้นต่อไปที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็เป็นดอกเล็กๆค่ะ สีสันแปลกตา นี่ พี่ซื้อมา จากออนไลน์นะคะ ชื่อ Solar ค่ะ เป็นกุหลาบพวง ดูลักษณะการออกดอกเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีดอกอยู่หลายดอก อันนี้ออกดอก น้อยช่วงนี้นะคะ บางช่วงจะออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ เป็นกุหลาบพวง ที่ พุ่มค่อนข้างค่อนข้างโป่งอะสูง แต่ถ้าเราตัดแต่งดีๆ ก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยเหมือนกันล่ะค่ะ สีแปลกมากเลยอะสีออกน้ำตาล นะคะอ่ะนี่ เดี๋ยวดูดอกที่เขาเพิ่งบานนะคะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้ มีฟอร์มดอกที่ ไม่หนา มีกลีบไม่เยอะนะคะ เวลาออกเนี่ย อย่างน้อยก็สามดอก สี่ดอกนะคะ ชื่อแปลกด้วยนะ ชื่อ Solar พี่เห็นกุหลาบเขามีชื่อ Solar แล้วก็มี เอสโทนอล เออ แปลกดีนะ ชื่อกุหลาบเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบพวง อีก สายพันธุ์หนึ่งนะคะ คราวนี้มาดูกุหลาบพวงสีเหลืองบ้างค่ะ Yellow My Love นะคะ Yellow My Love พี่อาจจะอ่านออกเสียงผิดหรือเปล่าอ่ะ แต่มันไม่ใช่ Yellow My Love แบบนั้น Yellow My Love ลักษณะก็ออกดอกเป็นพวงนะคะ มาแบบนี้เลย ออกทีนึงเป็นพวงหนึ่งนี่ก็หลายดอกมากนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่เราโรยไปแล้วด้วยแปดดอกเลยค่ะ อันนี้นะคะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นยังเล็กๆนะ แล้วเขาก็ สูงจะสูงกว่า Solar แล้วก็เอาอีกนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะตัดแต่งให้เตี้ยลงกว่านี้ ดอกก็จะเล็กค่ะ ไม่ไม่ดอกก็จะไม่ใหญ่นะ กุหลาบพวงเนี่ย ดอกก็จะประมาณแบบ ไล่ๆกันเนี่ยแหละค่ะ ประมาณสัก เหรียญบาท หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นนิดหน่อย แล้วก็จะมาเป็นแบบเนี้ย เป็นพวงอย่างเงี้ย ชื่อ Yellow My Love นะคะ สีสวย เลี้ยงง่ายค่ะ สำหรับในตั้งแต่สามต้นมา mimi eden Aoi Solar Yellow My Love เนี่ย เลี้ยงง่ายทั้งสามต้นเลยอะค่ะ ตอนแรกพี่คิดว่า Solar จะเลี้ยงยาก แต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่ยากนะ ปลูกในกระถางด้วย อย่างว่าแล้วนะคะ กระถางเนี่ยตั้งในดินเนี่ยมัน ดูแลง่ายกว่าการที่เราจะปลูกกุหลาบในกระถางแล้วตั้งไว้บนพื้นซีเมนต์อันเนี้ย ก็จะร้อนไง กระถางมันก็จะร้อนก็อาจจะดูแลยากกว่าค่ะ นอกจากนี้ในสวนพี่ก็มีกุหลาบพวงอีก เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เลย ไม่ทราบชื่อดูสี อันนี้โรยแล้วพี่ พี่ไม่ได้ตัดแต่ง จะรอทำคลิปก่อน ออกมาเป็นพวงจริงๆนะเนี่ย ดูนะคะเนี่ย ไม่ทราบชื่อแต่น่าจะเป็นกุหลาบแบบร้อยมาลัยอะค่ะ ดอกเขาจะเล็ก เนี่ย ดอกประมาณนี้เท่านั้นแหละค่ะ เนี่ย ดูมือพี่นะคะ ประมาณเหรียญบาท เหรียญ เหรียญ เหรียญสิบ อะไรขนาดนี้ค่ะ แค่นี้แหละนะคะ แล้วก็จะมานี่แหละ เนี่ย อันนี้หก อันนี้ห้าดอก อันนี้ดอกเดียว ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ ทรงพุ่มขนาดเล็กถึงกลางนะคะ แล้วดอกก็จะดก ตาม พี่ว่ากุหลาบนี่ออกดอกสู้ เอ่อ Aoi ไม่ได้นะ Aoi อีออกดอกบ่อยกว่าซะอีกนะคะ แต่เป็นกุหลาบบ้านเรานี่แหละค่ะ พี่ก็ซื้อมาจาก เอ่อ ออนไลน์อะนะ เบอร์เขาเรียกแดงต้อยนะ เขาบอกเรียกแดงต้อย แต่พี่ว่าคือกุหลาบร้อยมาลัยล่ะค่ะ ปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ อ่ะ ให้ดูต้นนี้หน่อย ตัดแต่งไปแล้วค่ะ นี่ดู <laughs> เลดบาคาร่าค่ะ เหลือแค่นี้เอง ไว้ผมลองทรงเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ ส่วนติดกับเลดบาคาร่าเนี่ย พี่รอเธอมานานแสนนานละ ซ่อนกลิ่นค่ะ สั่งออนไลน์มาเขาบอกว่าดอกซ้อน จะรอว่าบานแล้วจะซ้อนหรือเปล่า รอนานมาก กว่าจะออกดอกเนี่ยนานแบบโหต้องบอกว่านานมากๆจริงๆค่ะ เอาละพี่ยังมีกุหลาบพวงอีกต้นนึงค่ะ ซึ่ง รอที่จะมาถ่ายแล้วก็จะได้ตัดแต่งเขาสักทีค่ะ ต้นนี้ค่ะ ถือว่าเป็นกุหลาบพวงเลยแล้วนะคะ ต้นวาเลนไทน์ค่ะ กุหลาบวาเลนไทน์เป็นกุหลาบพวงเห็นไหมคะ ลักษณะเขาออกมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ เป็น เหมือนกับเป็นช่อแล้วก็มีดอกขึ้นมาหลายๆดอกอะค่ะ แต่ดอกเขาจะใหญ่นะ สีสันแซ่บมาก แต่ว่า ดอกของเขาเนี่ยจะมีกลีบไม่เยอะนะคะ ฟอร์มดอกจะไม่เหมือนกับกุหลาบพันธุ์อื่น แต่ออกดอกดกดูแลง่าย แล้วก็สีสันสวยสะดุดตาค่ะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าบางทีเขาเรียกว่ากุหลาบเทศบาล เพราะเราเห็นว่าเขาจะปลูกไว้ตามสถานที่ราชการ ตกแต่งอยู่ตามรีสอร์ทนะคะ เพราะดูแลง่ายเนี่ย ต้นนี้เดี๋ยวพอถ่ายคลิปเสร็จก็จะตัดให้ เกรียนไปเลยละค่ะ แล้วให้เขาออกดอกมาพร้อมกันนะ เพราะว่าเขาออกดอกง่ายค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ ก็เป็นพวงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ เขาชื่อซันจิอ่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์อินเดีย ถึกทนเหมือนกันนะคะ แต่รูปฟอร์มดอกก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกุหลาบมาเหมือนคุณนายตื่นสายมากกว่า สีสันได้ใจค่ะ ดูช่อที่ออกมาเป็นพวงของเขาซะก่อนแบบนี้เลยค่ะ ซันจิ นะคะ เป็น พี่คิดว่าเป็นกุหลาบพวงอีกต้นหนึ่งนะ ในสวนพี่ ชอบเขานะ แต่ตอนนี้พี่ว่าเขาอยู่ผิดที่ไปหน่อย เพราะถูก <laughs> ถูกเจ้าถิ่นค่ะ เจ้าถิ่นก็คือผีเสื้อแสนสวยเนี่ย เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ บังอยู่ค่ะ ด้านหนึ่งและด้านหนึ่งก็ First Lady อืม ทำยังไงดีนะ พี่มีอยู่สองต้น อาจจะต้องตัดแต่งต้นข้างๆออกนะคะ เพื่อให้ซันจิมีพื้นที่หน่อย ดูดอกใกล้ๆอีกทีค่ะ มาเป็นพวงแบบนี้เลย อันนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่กุหลาบพวง เป็นกุหลาบแคระค่ะ กุหลาบแคระญี่ปุ่นพี่ เอามาลงไว้ในดินนะ ปนส่วนใหญ่ปลูกไว้ในกระถางนะ พี่เอามาลองลงดินดูอยากได้พันธุ์เขาอะค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็คล้ายๆนะ ออกดอกเป็นพวงเหมือนกันค่ะ กุหลาบพวงต้นเล็กๆ ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักอีกต้นหนึ่งนะคะ ในส่วนของพี่ก็ต้นนี้ล่ะค่ะ otto Lenin ค่ะ เขาเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ย ออกดอกเป็นพวง เวลาออกดอกก็จะอย่างนี้เลย เป็นพวง แบบนี้แล้วก็จะบานไล่ๆกันนะคะ บานทนค่ะ ออกดอกทั้งปี แต่รอบดอกเขาช้ากว่าต้นอื่นๆในสวนของพี่นะคะ บ้านอื่นปลูกอาจจะ ดีกว่าพี่ คือออกดอกบ่อยกว่า แต่ของพี่เนี่ยไม่ค่อยออกดอกค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า ตรงนี้แดดไม่ดี ก็เป็นได้นะคะ เขาไม่ค่อยถูกแดดมุมนี้ นะคะ สีสวยค่ะ เวลาออกดอก เยอะๆเป็นพวงเนี่ยจะสวยมาก ก็ออกดอกมาเรื่อยๆแต่ไม่ไม่บ่อยเท่าไหร่ค่ะ ก็เป็นกุหลาบสวยๆที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไว้ประดับสวน มุมสวนหรือจะปลูกไว้ใส่กระถางปลูกไว้ ก็สวยดีค่ะ อ่ะ มานอนอีกแล้ว ว่ายังไง กองแก๊งทำไมชอบมานอนแบบนี้ กองแก๊ง กองแก๊งมานอนดูกุหลาบเหรอ นี่แหละค่ะ ลองหามาปลูกดูนะคะ หาไม่ยากค่ะ ตามอินเทอร์เน็ตมีเยอะเลยค่ะ otto Lenin ค่ะ กุหลาบพวงต้นสุดท้ายที่พี่อยากจะแนะนำให้รู้จักที่อยู่ในสวนของพี่นะคะ ต้นนี้ค่ะ Summer Snow ค่ะ น่าจะเป็น Pink Summer Snow เขาก็จะออกดอกลักษณะเป็นอย่างนี้เลย เป็นพวง เป็นพุ่ม แล้วก็จะออกดอกบานไล่เลี่ยกันค่ะ ทรงพุ่มก็ประมาณกลางๆนะ ขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ ไม่สูง อันนี้นะคะ Pink Summer Snow ค่ะ สีสวยทีเดียวค่ะ ก็เป็นการแชร์ไอเดียกันนะคะ ลองหามาปลูกนะ กุหลาบพวงเนี่ย ปลูกง่าย แล้วเขาก็ทนค่ะ ชอบแดด ออกดอกทั้งปี แล้วก็ออกดอกบ่อยด้วยค่ะ นี่มองเคลอนะคะ ต้นสูงเชียว ก็คล้ายๆกุหลาบพวงเหมือนกันนะ แต่พุ่มเขาสูงนะคะ พูดถึงทรงดอกเลยเนี่ยเหมือนกันดอก แต่อาจจะดอกใหญ่ไว้ ไม่แน่ใจต้นของพี่เนี่ยดอกเล็ก แต่พุ่มสูงนะคะ เรามาแชร์ข้อมูลกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงสร้างความสดใสสบายอารมณ์ให้กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะ